สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้นะครับสิพามาหาแมงคามนะครับ แมงคามนี่ก็หาบ่ยากนะครับ มันก็สิอยู่ทั่วไปตามต้นไม้ตามเครือไม้ที่มันมากินนะครับ ไปเบิ่งกันเลยนะครับ ตอนนี้ เฮามาฮอดเครือไม้นะครับ ที่ แมงคามมันกินนะครับ เครือนี่นะครับ แล้วตอนนี้นะครับ มาฮอดเครือที่แมงคามมันกินนะครับ เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่งครับ นี่ โอ้ โตใหญ่เลยนะครับ แล้วก็มีอีกหลายโตนะครับ แต่กล้องซูมบ่ฮอดนะครับ มันอยู่สูง เดี๋ยวสิต่อยมาให้เบิ่งครับ เมนูที่เฮ็ดกินนะครับ ก็คือขั่วนะครับ เอาไปขั่ว หรือว่าเอาไปทอดก็ได้นะครับ มันก็สิออกมันๆนะครับ ตัวแม่นี่มันสิมันนะครับ เดี๋ยวสิต่อยมาให้เบิ่งครับ นี่นะครับ ตกแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่โตมันสิเป็นแนวนี้นะครับ อีกโตนะครับ อยู่เทิงสูงนะครับ โอ้ย โอ้ย ไม้ก็สิบ่ถึง อ้าว ลงมาแล้วครับ นี่นะครับ นี่ตัวหนึ่ง ตกสองนะครับ ตกสองตัว เอาใส่ของเลยนะครับ นี่คือวิถีชีวิตของชาวบ้านนะครับ นี่นะครับ โตงาม นะครับ โตใหญ่นะครับ นี่นะครับ เห็นแล้วครับ สามโตพุ้นนะครับ เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่งครับ นี่ นี่ สามโตครับอยู่นี่ แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับอยู่เทิง กำลังกินเครือไม้ครับ เป็นฮอยกัดแทะนะครับ เดี๋ยวสิ ต่อยลงมาเลยนะครับ นี่นะครับ หล่นสองโตต้องฟ้าวไปเอานะครับ เพราะว่ามันสิหนีนะครับ มันมุดดินไวนะครับ นี่ ตัวหนึ่งนะครับ อีกโตครับอยู่นี่ นะครับ อีกโต นี่ อีกโตนี่ครับ เราต้องฟ้าวเอานะครับ เพราะว่ามันสิมุดดินหนีนะครับ ป่านี่ก็ฮกนะครับ เอาใส่ของเลยนะครับ นี่ครับ เขาสิมุดหนีแนวนี้นะครับ เขาสิหาที่ลี้นะครับ นี่ นี่ครับ เราต้องไวนะครับ เราต้องฟ้าวจับมานะครับ เพราะว่าถ้าเฮานานเอามันนะครับ มันก็สิมุดดินหนีนะครับ นี่นะครับ นี่ก็ได้ประมาณเจ็ดแปดโตนะครับ ในของนี่นะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงแล้งนะครับ มันต้องช่วงฝนนะครับ เพราะว่าช่วงที่ข้าวกำลังถอกนะครับ มันสิมีหลายนะครับ แต่ช่วงนี้มันเป็นช่วงเริ่มหน้าหนาว เริ่มแล้งนะครับ มันเลยบ่มีนะครับ เลยได้ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดหัวใจนะครับ กดฟอลโลว์ติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ